สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนนะคะ ที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมหลังปิดตลาดภาคเช้าค่ะ วันนี้เราพบกันในวันจันทร์ที่ 3 เมษายน พุทธศักราช 2566 ดิฉันอนุภาสีรวงมารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ภาพรวมของตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าที่ผ่านมานี้นะคะ เคลื่อนไหวในแดนลบค่ะ โดยดัชนีนะคะ มีแรงขายเข้ามาในหุ้นเดลต้านั่นเองนะคะทำให้กดดันดัชนีให้ปรับตัวลดลงค่ะ โดยเดลต้านะคะก็ดิ่งลงหลังจากที่ตลาดหลักทรัพย์ได้ประกาศให้ใช้เกณฑ์ cash balance ค่ะ ก็ส่งผลให้ดัชนีตลาดหลักทรัพย์ไทยนะคะ ปิดปรับตัวลดลงที่ระดับ 1,598.76 จุด ลดลง 10.41 จุด หรือว่าคิดเป็น 0.65% ค่ะ มูลค่าการซื้อขายนั้นอยู่ที่ 26,407 ล้านบาท ส่วนรายการหุ้นร้อนหุ้นไซต์ในวันนี้ค่ะ ขอนำเสนอหุ้นบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน หรือว่าหุ้น PTTEP นั่นเองค่ะ ราคาหุ้นปตท.สผ.เช้านี้นะคะ ดีดตัวขึ้นมาอย่างคึกคัก รับข่าว OPEC Plus นะคะ เตรียมที่จะปรับลดกำลังการผลิตเกิน 1 ล้านบาร์เรลต่อวัน โดยเช้าวันนี้ค่ะ หุ้นปตท.สผ.นะคะ ขึ้นไปสูงสุด 159 บาท ลงต่ำสุด 156 บาทค่ะ ก่อนที่จะมาปิดการซื้อขายในภาคเช้านะคะ 158 บาท 50 สตางค์บวกไป 8 บาท หรือว่าคิดเป็น 5.32% ค่ะ มูลค่าการซื้อขายอันดับ 1 นะคะ 2,297 ล้านบาท ขณะที่บริษัทหลักทรัพย์หรือโบรกเกอร์นะคะ ได้มีการออกบทวิเคราะห์ถึงหุ้นปตท.สผ.นะคะ กันอย่างหลากหลายโบรกเกอร์มากๆค่ะ เราได้นำความคิดเห็นของบล.บัวหลวงนะคะ โดยบล.บัวหลวงค่ะ ก็ได้คงคำแนะนำซื้อหุ้นปตท.สผ.นะคะ ราคาเป้าหมายให้ไว้ที่ 200 บาท ทั้งนี้ก็คาดว่ากำไรในไตรมาสที่ 1 ของปีนี้นะคะ จะขยายตัวและแข็งแกร่งค่ะ โดยคาดว่ากำไรสุทธิในไตรมาสที่ 1/66 นะคะ จะอยู่ที่ระดับ 1.94 หมื่นล้านบาทค่ะ เพิ่มขึ้น 3% year on year แต่ลดลง 31% Q on Q นะคะ ซึ่งก็เป็นไปตามฤดูกาลของยอดขายและราคาน้ำมันดิบลดลง โดยการเติบโต year on year นะคะ มาจากปริมาณขายที่สูงขึ้น 10% year on year และก็ให้สมมติฐานราคาน้ำมันดิบเฉลี่ยที่ 50.8 เหรียญต่อบาร์เรลค่ะ ลดลง 1% year on year และ 4% Q on Q แนวโน้ม Q2/2566 นะคะ ก็คาดว่ากำไรหลักจะทรงตัว Q on Q ต่อค่ะ จากปริมาณขายที่สูงขึ้นชดเชยกับราคาขายต้นทุนเฉลี่ยที่ลดลง แต่ก็เห็นภาพการฟื้นตัวของราคาน้ำมันดิบในช่วงไตรมาสที่ 2/66 นะคะ ก็มาจากอุปสงค์ของการเปิดเมืองของจีนนั่นเองค่ะ การจำกัด supply ของ OPEC Plus แล้วก็ supply จากรัสเซียน้อยลงนะคะ เนื่องจาก EU แบนการนำเข้านั่นเอง ส่วนบริษัทหลักทรัพย์ Maybank ประเทศไทยนะคะ ก็ได้มีมุมมองต่อหุ้นปตท.สผ.เช่นกันนะคะ คาดว่าจะรับอานิสงส์เชิงบวกต่อสถานการณ์น้ำมันดิบโลกที่มีลุ้นฟื้นตัวค่ะ หลังจากที่ทางซาอุดิอาระเบียอาสาที่จะลดกำลังการผลิตเพิ่มเติมราว 500,000 บาร์เรล และค่าชาติอื่นๆก็จะตัดสินใจปรับลดกำลังการผลิตเช่นกัน ถือเป็นบวกต่อภาพรวมของหุ้นในกลุ่มพลังงานต้นน้ำค่ะ ประเมินเป้าหมายเชิงกลยุทธ์ของปตท.สผ.นะคะ 170 บาทค่ะ ด้านบริษัทหลักทรัพย์ฟิลิปประเทศไทยนะคะ แนะนำซื้อปตท.สผ.นะคะ ราคาพื้นฐานให้ไว้ที่ 190 บาทค่ะ โดยระบุว่าแม้ราคาน้ำมันดิบจะอ่อนตัวลง Q on Q แต่ผลการดำเนินงานก็ยังคงมีแรงหนุนจากราคาขายก๊าซธรรมชาติที่มี lag time และต้นทุนต่อหน่วยที่ลดลง ประกอบกับรายการพิเศษที่คาดว่าจะลดลง Q on Q ส่งผลให้ทางฝ่ายนะคะคาดว่ากำไรสุทธิจะสามารถฟื้นตัวได้ Q on Q และยังคงแนะนำซื้อค่ะ ส่วนความคิดเห็นของบริษัทหลักทรัพย์อื่นๆนะคะ อาทิบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าค่ะ แนะนำ trading นะคะ ให้ราคาเป้าหมายไว้ที่ 160 บาทค่ะ บริษัทหลักทรัพย์ดาโอนะคะ แนะนำซื้อนะคะ ราคาพื้นฐานให้ไว้ที่ 200 บาทนะคะ ขณะที่บริษัทหลักทรัพย์ Kingford ค่ะ แนะนำ Trading Buy นะคะ ประเมินราคาพื้นฐานของหุ้นปตท.สผ. 176 บาทค่ะ แล้วก็ต่อที่บริษัทหลักทรัพย์ Land and House นะคะ แนะนำซื้อปตท.สผ.ค่ะ ราคาพื้นฐาน 176 บาทค่ะ ส่วนบริษัทหลักทรัพย์ Trinity นะคะ ออกบทวิเคราะห์แนะนำถือนะคะ ราคาพื้นฐาน 163 บาทค่ะ ก็ต้องติดตามหุ้นปตท.สผ.นะคะ แล้วก็รอบของหุ้นปตท.สผ.ค่ะ ว่าจะมาแล้วหรือยังนะคะ และนี่ก็คือหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เรานำมาฝากกันวันนี้ค่ะ หากคุณผู้ชมหรือนักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดตามต่อที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com ค่ะ แล้วก็ยังติดตามได้ที่ Facebook Instagram Twitter Line Square Telegram เช่นเคยนะคะ รับชมย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube Channel ค่ะ วันนี้รายการหุ้นร้อนหุ้นไซด์หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันได้ใหม่ทุกจันทร์ถึงศุกร์เวลา 14 นาฬิกาค่ะ วันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ